สวัสดีค่ะ I'm from Thailand.
Thai people speak English so so shit, so so shit, you know. They even cannot say one word for, for English. <laughs>
Firstly, I just want to ask, what the hell did you just say? <laughs> กูไม่เข้าใจมึงเลยอะ <laughs> มึงพูดอะไรอะ อะไรของมึงวะ <laughs> ลิ้นมึงเป็นอะไรก่อน <laughs> ลิ้นไก่สั้น Your grammar was shit. Grammar ไม่รู้เรื่องเลยอันไหนยี่เซมาไหนไปหลังอันไหนไปก่อนไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนู่นนู่นนู่นอะไรของมึงไม่รู้ <laughs> Where do you get your confidence? Your accent sounds like something from another world. I couldn't understand a single word you were saying. กูจะบอกให้นะภาษาอังกฤษมันดิ้นได้ แต่มึงอะดิ้นเกินไปไหม <laughs> มึงสลับมั่วตัวไปหมดเอาอีนี่ด้วยนี้ไปโอ้ ได้ผัวฝรั่งหน่อยดัดจริตโอ้โหจะมาพูดภาษาอังกฤษเยอะๆเสียบครูการศึกษาโรงเรียนบ้านมึงไม่เคยสอนภาษาอังกฤษเลยกูจะบอกให้กูเห็นสอนแต่ว่าแบรนด์ของไทยเสียมคืออะไรเสียมคือโจรโน่นนี่นั่นโรงเรียนมึงสอนภาษาอังกฤษไหมภาษาเขมรมีหรือเปล่ากูก็ยังไม่รู้ <laughs> กูเรียนโรงเรียนวัดแต่ครูกูไม่เคยสอนว่าเขมรคืออะไรห้ามกินของเขมรครูกูสอนภาษาอังกฤษ A ถึง Z ท่องทุกวันสูตรคูณภาษาไทยนู่นนี่นั่นทุกวิชาดนตรีพละศึกษาสอนขุดหญ้าสอนปลูกต้นไม้ ไม่เคยสอนให้แบรนด์ของเขมรขี้ข้าทาสแล้วครูกูอะเวลากูไปเรียนหนังสือครูบ้านกูไม่เคยสอนให้กูไปนั่งขอทาน สอนให้กูมีอนาคตที่ดีไม่ดูถูกคนอื่น แต่พ่อแม่กูสอนว่าถ้ามึงจะดูถูกใคร ให้ตัวมึงดีก่อน แต่กูจะบอกมึงว่ากูคิดว่ามึงไม่มีใครสั่งสอน <laughs> นี่ขนาดมีผัวฝรั่งฝรั่งไม่ได้สอนพูดภาษาอังกฤษเลยเหรอ